ครับ
ต้องฟังครูบาอาจารย์เขาว่ามันจะเกิด ปัญญาเห็นนะ
เกิดปัญญานะ
ใช่ใช่ปัญญาจะเห็นมันแต่ว่ามันต้องให้ได้สภาวะธรรมด้วย
สภาวะธรรมด้วยนะ
คือสภาวะธรรมมันจะต้องเห็นด้วย ปัญญานะมันไม่ได้ไม่ใช่ว่าเห็นด้วย
เกิดปัญญา
การกำหนดเข้าใจตาม ที่เขาพูดกันไม่ใช่ต้องเห็นด้วยปัญญาจริงแท้จริง ไม่ได้เห็นว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเดินแบบนี้อย่างนั้นอย่างนู้นมันไอ้นั่นมันท่องจำมาไม่ใช่แต่มันต้องเห็นสภาวะที่เกิดดับด้วยปัญญาจริงๆ
คือจากการฝึกสมาธิเนี่ย แล้วมันจิตพัฒนาไปใช่ไหมฮะ
มันต้องกำหนดรู้ให้เท่าทันไงเพราะว่าจิตนี่มันเร็วใช่ไหม
ยกระดับ รู้ให้เท่าทัน ครับอ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำสมาธิเนี่ยเมื่อทำไปบ่อยๆเนี่ยจิตมันจะนิ่ง
อ๋อ
มันก็จะเห็นได้ง่ายแต่ว่าถ้าโดยปกติการเดินยืนนั่งอะไรพวกนี้เราจะทำโดยอัตโนมัติ
ครับครับ
เราไม่ทันได้กำหนดเราว่าการก้าวเดินของเราเนี่ยมัน จะลงด้วยจังหวะ ไหนเท่าที่เราจะรู้เท่าทันนะแต่ว่าถ้าเราทำสมาธินี้เราจะพอจะรู้ได้บ้าง
ครับ ครับอ๋อ
เพราะว่าเราจะกำหนดก่อน
อ๋อ
แล้วก็จังหวะมันจะพอดีพอดีแต่ว่าถ้าเกิด ทุกวันนี้เราเดินเราก็เดินกันตามปกติกินข้าวเราก็ตักด้วยอัตโนมัติความเคยชินเรา
ครับ ครับ ครับ
พูดก็เคยชินใช่ไหมมันแต่ว่าถ้าเรามีสติเราทำจิตให้มัน
ครับครับ
รู้เท่าทันได้มันก็จะเห็นสภาวะเกิดดับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันจริงๆแล้วจิตเราเนี่ยมันรับอารมณ์ได้เยอะ
ครับ
รับอารมณ์ได้ทางแต่ว่าอารมณ์ไหนที่ มันชัดเจนฟังอารมณ์นั้นมันก็จะปรากฏ
ครับอ๋อ
เราเรียกเวทนาที่มันปรากฏ
ครับ
เมื่อเวทนาไหนมันกับปรากฏชัดเนี่ยเวทนาอื่นก็จะหายไป
อ๋อ
ครับก็จะค่อยๆค่อยๆเป็น
ครับแล้วพระอาจารย์ใช้ภาวนายังไงครับ
ผมว่าภาวนาพุทโธ
พุทโธพุทโธ
เพราะว่าจริตผมมันได้พุทโธมันนิ่งแต่ว่าผมก็ไปเรียนมาหลายสำนักสำนักไหนที่แนะนำเราได้เราก็เอามาประยุกต์ได้
ครับ ออกมาประยุกต์นะ
แต่นั่งแล้วจิตมันสะอาดสว่างสงบมาใช้ได้
เฮ้ย
ในระดับแรกนะ
ครับ
แต่ว่าถ้านั่งไปแล้วมันเกิดสภาวะธรรมแล้วมันเกิดดับแล้วมันเห็น กฎแห่งไตรลักษณ์มันก็จะดี เดี๋ยวผมมาผมจะไปเอาของ
อ๋อ ก็ครับครับ
ผมใส่